คือตอนนี้พี่เก๊กอยู่ตรงจุดไหนคะเนี่ย
อยู่ตรงจุดที่ว่าน้ำมันเชี่ยวมากเลยครับ ตอนนี้ก็คือ
อืม
ตอนนี้ต้องใช้เป็นรถตักรถตักรถจักรคนหนักอะครับ ในการเข้าไปช่วยเอา
อืม
ผู้ที่ติดค้างอยู่ข้างในออก
อ่ะลูกเพจเดี๋ยวเราจะคุยกับพี่เก๊กกันนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ลงไปในพื้นที่ของจังหวัดเลยค่ะ
ใช่
ลงไปช่วยชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมหลังจากม
แป๊บนึงนะคะพี่เก๊กี
ฝนตกลงมาตั้งแต่เมื่อคืนวานนี้นะคะ จนถึงตอนนี้น้ำท่วม น้ำท่วมชั้นหนึ่งเกือบมิดหลังคา
ใช่ใช่
บางพื้นที่เนี่ยมิดหลังคาชั้นหนึ่งไปแล้ว ชาวบ้านไม่สามารถออกมาจากบ้านได้ค่ะ ต้องรอความช่วยเหลือ ตอนนี้เดี๋ยวเราคุยกับพี่เก๊กนะคะ
พี่เก๊กสัญญาณดีไหมเอ่ยคือตอนนี้สัญญาณไม่ค่อยดีค่ะลูกเพจแต่ว่าเราก็จะพยายามเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ พี่เก๊กได้ยินหรือเปล่า
เดี๋ยวนะครับ
สัญญาณในพื้นที่เนี่ยค่ะไม่ไม่ค่อยดี เพราะว่าเมื่อตั้งแต่เช้าแล้วเราพยายามโทรหาทางเจ้าหน้าที่
พอดีมันสายจาก
โอเคโอเคพี่เก๊ก
ก็ติดต่อกันยากพอสมควรค่ะ
นี่นี่นี่
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้แล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
โอเคครับ
โอ้ดูน้ำท่วม
พี่เก๊กตอนนี้พี่เก๊กอยู่ในพื้นที่ไหนนะ
ดู มันจะเป็นบ้านสูบนะครับบ้านสูบตำบล
บ้านสูบ
ตำบลน้ำสวย อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ
คือตอนนี้บ้านสูบเนี่ยคือพื้นที่ที่หนักสุดแล้วใช่ไหมพี่เก๊ก
ใช่ครับใช่มันจะมันตอนนี้มีสองพื้นที่แล้วก็จะมีบ้านบ้านอะไรนะบ้านหนองดอกบัวอีกที่หนึ่งแต่ว่าผมยังไม่เห็นที่เกิดเหตุ
อ๋อคือตอนนี้ค่ะระดับน้ำอยู่ประมาณเท่าไหร่คะพี่เก๊ก
ระดับน้ำมันเป็นช่วงๆนะครับบางบางที่ก็ประมาณ ประมาณเมตร บางที่ก็เมตรครึ่งอย่างเงี้ยครับ สังเกตจากเห็นไหมครับที่ที่รถรถจากกลหนักที่เข้าไป
ค่ะ คือตอนคือตอนนี้เราเดินเท้าหรือว่าเรือก็ยังเข้าไปไม่ได้ถูกไหมพี่เก๊ก
ครับผม ใช่ครับ
แล้วเราใช้การช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ข้างในยังไงอะคะ
ตอนตอนทีแรกที่ผมเข้าไปก็คือใช้รถตักเข้าไปแล้วก็ทำเป็นเชือกเชือกโยงข้ามอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะให้กู้ภัย กู้ภัยไป นำผู้ติดค้างอยู่ข้างในออกมาครับโดยการดึงดึงข้ามน้ำ
อืม อืมอืมอืม พี่เก๊กเดี๋ยวพี่เก๊กเดินเดินเข้าไปดูหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้มีคนติดอยู่ในบ้านเยอะไหม
มันมันไปไม่ได้แล้วครับมันมันมัน
เออ
โอ
มันได้ถึงแค่นี้ครับ
้
อ๋อคือตอนนี้
เพราะว่ากระแสน้ำมันไหลแรงครับ
อืม
นะครับบ้านหลัง
แล้วตอนนี้ หลังหลังจากตรงที่พี่เก๊กยืนอยู่เนี่ยค่ะ มีชาวบ้านติดอยู่ด้านในอีกเยอะไหม
รับแจ้งว่ายังยังมียังมีอยู่นะครับ บ้านหลัง หลังข้างหน้าถัดไปประมาณสักสองหลังอยู่ประมาณสักห้าคนมีเด็กด้วยว่างั้นแต่ว่าผมเข้าพื้นที่ยังไม่ได้
อืม ค่ะ คือตอนนี้แม้แต่เรือก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้
ใช่ครับตอนนี้รอเรืออยู่ครับรอรอเรือ
อ๋อแล้วตอนนี้
เรือก็คือเป็นเรือของของของกรมทหารกรมทหารเอามาหนึ่งลำแต่แต่ไม่มีเครื่องมีเฉพาะเรือ ต้องใช้แรงคนนะครับ
โอเค แล้วตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพี่เก๊กทีมเราไปช่วยที่ไหนแล้วบ้าง
ทีมทีมผมเข้าพื้นที่บ้านสูบนี่เป็นพื้นที่แรกครับ
อืม
เพราะว่าน้ำน้ำตัดตัดทางตัดเพราะว่าต้องต้องค้นหาเส้นทางที่จะเข้าพื้นที่อะครับ
อืม แล้วผู้ป่วยติดเตียงที่พี่เก๊กบอกว่าเมื่อเช้าที่เราเร่งช่วยอะค่ะเราเราไปช่วยเขาออกมาหรือยังอะคะ
ผู้ป่วยติดเตียงก็น่าจะเป็นการเข้าใจผิดนะครับถาม
อืมอืม
ได้ได้ข่าวสารมาได้หลายๆด้านนะครับก็เลย สื่อสารกันผิดพลาดไปหน่อย
อืมแต่แต่ไม่
ก็คือผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยไม่ไม่อยู่แล้วครับน่าจะออกมาแล้ว
อ๋อ โอเคพี่เก๊กถ่ายถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เราดูหน่อยเนาะพี่เก๊กว่าแล้วรถคันข้างหน้าคือรถอะไรอะคะพี่เก๊กตอนนี้
เป็นเป็นรถรถตักอะครับรถตักที่ว่าใช้ตามลานมันพวกไอ้ตักข้าวโพดตักอะไรนะครับ
อืมคือตอนนี้
เป็นเป็นของชาวบ้านที่เอามาช่วยครับ
อ๋อคือตอนนี้คือรถเท่านั้นที่ทนกระแสน้ำได้เนาะคือคนเนี่ยก็ต้องแบบ อุ๊ย ทุกคนคงจะเห็นภาพคือแบบมันเชี่ยวมากตอนเนี้ย
ครับผมเชื่อมาก
เนี่ย
ดู
คือเรือยางคือเอาไม่อยู่แล้วอะ
เดี๋ยว ใช่ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะได้ไปจะไปทำฐานไอซีเพื่อที่จะประสานงานกับหลายๆพื้นที่ที่จะเข้ามานะครับ
ถ้าคน
ค่ะค่ะค่ะพี่เก๊กรายงานให้เราดูหน่อยแบบบางคนเขาเป็นห่วงกันมากมีลูกเพจเป็นห่วงกันมากคือตอนเนี้ยยังไม่มีรายงานว่ามีคนได้รับ
อืม
บาดเจ็บหรืออะไร
บาดเจ็บหรือเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ยังครับแต่ว่ามีรับรายงานมาว่ามีพระตก ตกที่สูงแล้วรู้ว่าอยู่วัดไหนตอนเนี้ยแต่ว่าพื้นที่วัดเนี่ยพื้นที่วัดไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไอ้น้ำ
อืม อืม
อ๋อ
อืม
พื้นที่วัดไม่ได้โดนน้ำท่วมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวน่าจะสัญญาณสัญญาณน่าจะมีปัญหานิดนึง
เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังไปวางแผนกับทีมงานอีกอีกทีนึงอยู่นะครับ
อืมอืมอืม
พี่เก๊กเล่าแผนเบื้องต้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีกะ
ฮัลโหลครับพี่
ค่ะค่ะ
ฮัลโหลครับ
พี่เก๊กได้ยินไหมคะ เดี๋ยวเรารอสักครู่
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมขอขอจบ จบการถ่ายทอดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมจะได้
ได้ได้
ได้ค่ะ
ได้ไปตั้งจุดวางแผนกันใหม่ครับ
โอเคค่ะพี่เก๊ขอบคุณมาก
ขออนุญาตวางสายนะครับ
คือตอนนี้ก็กู้ภัย ก็กำลังยุ่งกันอยู่ จากที่เมื่อกี้นะคะลูกเพจที่เราเห็นโอ้โหกระแสน้ำเนี่ยเชี่ยวกราดมากแล้วก็เรือยางเนี่ยคือตอนเนี้ยเอาไม่อยู่แล้ว สิ่งที่จะเอาอยู่ก็คือรถรถยกสูงซึ่งตอนนี้ที่เมื่อกี้ทางเพจอีจันติดต่อไปยังไปหาผู้ว่าผู้ว่าก็บอกว่าเรากำลังระดมรถจากจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยค่ะเพื่อจะมายก
รถ
ยกคนหรือว่าใช้เชือกเนี่ยมัดแล้วให้คนเนี่ย ถือ แบบจับแล้วก็เดินออกมาเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวมาก
อืม
น้ำมัน
อ๋อจะได้มีแรงดึงจากเชือก
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าน้ำอ่ะไม่ได้สูงมากประมาณเข่า
อืม
แต่มันเชี่ยวก็คือ
แต่ดูความแรงจากในคลิปเมื่อกี้คือแรงมากถ้าเป็นเด็กตัวเล็กๆเดินก็คงจะแบบโดนน้ำซัดได้อะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ตอนนี้กำลังเอาคนออกมาแล้วเบื้องเบื้องต้นเนี่ยพี่เก๊กบอกว่าก่อนหน้านี้มีรายงานว่า ห้าหก คนที่ติดอยู่มีผู้ป่วยติดเตียงอาจจะเป็นการเข้าใจผิด
อืม อืม
อาจจะเป็นแค่คนชราแต่ท่านก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้แต่ก็ต้องช่วยอะค่ะคนก็ต้องกู้ภัยก็ต้องเข้าไปช่วยแล้วก็มีเด็กที่หิวตอนนี้เมื่อกี้เราคุยกับผู้ว่าค่ะผู้ว่าก็บอกว่าตอนนี้ตัดน้ำตัดไฟเรียบร้อยละคือความปลอดภัยต้องมาก่อนอันดับหนึ่งแล้วก็สั่งทำข้าวกล่องเพื่อไปเป็นอาหารกลางวันและอาหารเย็นที่จะถึงนี้ ส่วนระดับน้ำก็ยังไม่มีท่าทีที่จะลดค่ะ
โอ้ยเห็นเห็นน้ำที่ไหลเข้ามาก็คือไหลเข้ามาถึง่มันจะเป็นน้ำผ่านแต่ว่าพอน้ำผ่านไปแต่ว่าไหลลงมาในจำนวนมากอ่ะมันก็คือท่วมสูงสูงสูงขึ้นเรื่อย
อ่ะ ใช่ใช่ ใช ใช่ใช่ ใช่ แล้วตอนนี้ก็ยังทะมึนอยู่ก็คือ
ๆอืม
มีมีฝนโปรยลงมาเรื่อยๆแล้วก็มันก็ยังมืดมันยังครึ้มอยู่เลย
ตอนนี้เห็นในกรมอุตุนิยมเขายกระดับพายุที่เข้ามาแล้วเป็นระดับสามแล้วน่ะ
โอ้ ใช่แล้วคือแบบ
ไปอีกกี่วันนะเดี๋ยวพี่ดูแป๊บนึง
ตอนนี้แม้จะตัดน้ำตัดไฟผู้ว่าบอกว่าตัดน้ำตัดไฟเอาข้าวไปให้นะคะรอข้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะไม่รู้
เดี๋ยวเราจะให้ดู
ก็แล้วนะ
คือคือเราก็ประสานกับทีมกู้ภัยในพื้นที่ตลอดว่าเราสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้างเราจะประสานอะไรได้บ้าง
จะให้ จะให้ จะ จะให้ถ้าตัดส่วนนี้ออกมันจะ
คือตอนนี้กู้ภัยก็ส่งส่งภาพมาให้ตลอด
จะเป็นการมีเสียง การการการตัดในคลิปออกไปแค่นั้นถ้าใน YouTube อะ
ในในกรมอุตุบอกว่าเฝ้าระวังถึงวันที่สี่เลย
ถ้าเหลือใช่ไหม
จังหวัดเลยก็เป็นหนึ่งใน
ใช่
เพราะว่า
จังหวัดที่
อันนี้คือ
เพราะว่า
เนี่ยค่ะน้ำจะไหลเชี่ยวมาก
เดี๋ยวพี่ซูมก่อนนะ
ก็คือมันมีตกมัน ตกอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
น้ำไหลเชี่ยวอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ
เรา
ใช่
เออแต่ว่าเราเดิน แล้วกลับมาช่วง
คือน่ากลัวมากคือน้ำไม่ได้สูงขนาดที่คนเดินข้ามไม่ได้แต่ว่าเดินข้ามได้แต่มันก็ต้อง
ก็คือประมาณ ใช่ปะ เออแล้วมันก็
แต่มันอันตรายน่ะ
ระมัดระวังใช่
แล้วมันก็
โอเคเดี๋ยวเราติดตามอัปเดตจาก
ไม่ไม่
ใช่ใช่
พี่เก๊กแล้วก็ทีมทีมอีจันที่อยู่ที่จังหวัดเลย
ใช่ใช่เรากำลังลงพื้นที่นะคะ
พี่อ่าพี่บุตรบอกว่าอีกสักพักหนึ่งก็จะเข้าพื้นที่ได้ละ
มันเรื่องไอ้นี่
เดี๋ยวเราจะให้ดูรายงานใช่
เพราะว่า ที่นั่นฝนยังตกอยู่ตลอดเลย
แล้วเขาก็กันกันไม่ให้คนนอกเข้าอะไรเงี้ยเขาเขาก็เป็นห่วงเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวเชี่ยวมากเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกทีว่าเราสามารถเข้าไปใกล้พื้นที่ได้มากแค่ไหนเพื่อจะ
ลิขสิทธิ์อะคือ solution ตอนนี้คือเหมือนเป็นเรื่องเสียงอะ ซึ่งมันเป็นเสียงทั้งหมดจริงๆ ทั้งหมด
รายงานเนาะว่าตอนนี้มีคนติดอยู่ข้างในกี่คนเยอะไหมแล้วช่วยออกมาได้กี่คนแล้วแผนต่อไปเนี่ย
คืองานมัน
คือตอนนี้คือท่านผู้ว่าก็บอกว่ายังประเมินสถานการณ์ไม่ได้เพราะฝนมันก็ตกลงมาต่อเนื่องเราไม่รู้ว่าน้ำจะลดหรือจะเพิ่มขึ้นยังไงคือต้องรอดูคืนนี้ค่ะภาวนาให้คืนนี้ฝนอย่าตก
หนูจะหาพี่วายเหรอพี่วาย งั้นตัดเสียงออกดีไหม
ใช่ อ่ะให้ตอนนี้ฝนหยุดแล้วก็
โอเค ใช่ใช่
ถึงจะประเมินสถานการณ์ในการช่วยเหลือแบบ
งั้นงั้นถ้าหนูมี คอมแล้วไว้ให้
ต่อไป
ถาวรได้นะคะ
แล้วแต่
โอเค เดี๋ยวถ้ามี
แต่อันนี้ไปให้ใน
สถานการณ์อะไรอัปเดตเร่งด่วนเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าในในเพจเราจะอัปเดตเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลานะคะ สามารถติดตามการสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดเลยได้ในเพจอีจันนะ
ความคืบหน้าใช่
เราจะพยายามอัปเดต
อัปเดตเรื่อยๆ
ใครขอความช่วยเหลืออะไรมาติดต่อมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเร่งประสานงานให้นะ
ใครที่ติดอยู่แล้วไม่มีเจ้าที่เข้าไปเนี่ยติดต่อมาทาง inbox หรือว่าทางเบอร์ที่เราขึ้นไปหน้าเพจได้เลย
อ่า โอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ
ค่ะโอเค ค่ะ